ด้วยนะ
การได้เข้าค่ายครั้งนี้
จะถาม อัดในเครื่องเลยนะว่าเดี๋ยวเราจะถ่ายทำว่าเนี่ยวันนี้เรา เข้ากิจกรรมลูกเสือนะครับตั้งแต่วันที่ สี่ห้าหกนะครับเราได้อะไรไปบ้างนะครับได้อะไรไปบ้าง นะครับซึ่ง ครูจะใช้ การแบบสอบถามจากระบบวิดีโอนะครับซึ่งเราจะถ่ายทำเป็นวีซีดีเพื่อที่จะให้รุ่นน้องได้ ได้ดูกันนะได้รับทราบว่ากิจกรรมการเข้าค่ายลูกเสือของเรานะครับจะ ประทับใจเรื่องมีอะไรคติเตือนใจจากรุ่นพี่ ส่งให้กับรุ่นน้องนะครับที่จะเข้ามาใหม่นะครับในปีนี้นะครับ ถามได้ว่า
อ่ามึง เข้าค่ายลูกเสือนั้นได้อะไรมั่งวันนี้
ครับในการเข้าค่ายลูกเสือนะครับ วันที่สี่วันที่ห้าวันที่หกนะครับครูจะถามพวกเรานะว่าเราได้อะไรไปบ้างครับเชิญอาจารย์เล่าอีกครับ
มีอะไรบ้างครับ บอกได้เลย ได้รู้จักเพื่อนมากขึ้นครับ
ความสามัคคี
ความอดทน
ความสามัคคี
ต่อไปครับ ฮะ
ตรงต่อเวลาครับต่อเวลา วินัยต่อเวลาครับ
ต่อไปครับ
วินัยอาจารย์
มีวินัย
ได้ครับ
ฮะ
ออกกำลังกาย
ฮะ ได้หุงข้าวเป็นเอา
ได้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 กล้วยเลย
ก่อนหุงข้าวเป็นนะครับหุงข้าวเป็นหรือยังไอ้ก่อก่อไฟเป็นหรือยัง เป็นแล้วนะครับบางคนก่อไฟไม่เป็นดีนะครับ
ก่อไฟครับแต่ยังก่อไฟไม่เป็นดีบ้างครับ
ได้ก่อไฟ
อ๋อเยี่ยมเยี่ยม
ไม่สบายใจอาจารย์
ฮะ
ผมไม่สบายใจ
หยุดก่อนมีอะไรต่อไหมครับ
แล้วก็มีอะไรอีกครับที่ที่เราได้ก็คือความสามัคคีครับแจกตัวก็ได้ความสามัคคีได้มาจากอะไรบ้างครับ ได้มาจากอะไรบ้างเดี๋ยวลองตอบให้ครูหน่อยนี่ได้จากอะไรบ้างความสามัคคี ก่อไฟนะก่อไฟให้ช่วยกัน ช่วยเหลือให้ติดกันการทำกับข้าวดีมากครับการทำกับข้าวดีมาก
ฮะ คนไหนครับกับข้าวเมื่อกี้
นี่ครับ
โอ้โห
โอ้กินข้าวดิบกินข้าวดิบร่วมกันข้าวไปปื๊ดกินข้าวดิบร่วมกัน
อ่าได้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  มีการผอยลมนะผอยลมกลางคืนบางคนนะครับอ่า
ไอ้อันลมจุงจังอาจารย์
ฮะ ฮะ
แล้วก็ ไปการหุงข้าวตรงนี้ครูก็ยอมรับส่วนในเรื่องของความอดทนอะไรบ้างครับความอดทนได้จากอะไรบ้างไหนลองตอบดูหน่อย
เห็นไหม
มีไหมความอดทน ได้จากอะไรบ้างครับ
ข้าวจาน
เข้าฐาน
จาน
การเข้าฐาน
ฮะ
อืม
กับข้าวนะ
การทำข้าวแล้วฐานอะไรที่เราประทับใจที่สุดครับฐานอะไรที่เราประทับใจที่สุด
สะพานเชือก
ฮะ
สะพานเชือก
สะพานเชือกฮะ
เชือกยังไง
ไอ้นะ
สะพานเชือก
อ๋อสะพานเชือก
ไปเชือกที่ไหนครับที่ไหนที่ อ๋อได้อาจารย์เชือกที่เป็นน้ำ มีหมูป่าตกน้ำไหม มีไหมหมูป่าตกน้ำ
ยกมือหน่อยยกมือหน่อย
ในหมูป่าตกน้ำก็มีไหมตรงนี้
กองหนึ่งไม่มีเลยกองหนึ่ง
กองหนึ่งมีไหมตกน้ำมีไหม อ๋อไม่มีใจได้ใจได้
ยังไงนะสกีบอกยังไงนะ ต้องหมอบด้วยอ๋อได้ได้
ทำไรอ่ะ ไม่ไม่อาจารย์
ยังไงนะ
ยังไงบ้าง
ไอ้นะ
เดี๋ยวเดี๋ยวที่เขาใกล้
พูดใหม่พูดใหม่
เจนะ
อ๋อได้ได้
ไปที่ไหนลองเสนอดูไปที่ไหนลูก
ที่สวน
ไปที่สวนออกไปอีกใครว่าไงอีกครับ
เข้าใจดียังไงกันเลย
ไกลเลยเหรอ
เพราะบางทีครูจะเอาเรารุ่นพี่เนี่ยไปอยู่กับรุ่นน้องสักกลุ่มหนึ่ง เพราะว่าเรา เราได้ยศลูกเสือวิสามัญเตรียมตัวแล้วเข้าใจไหม อาจจะครูก็ต้องขอความช่วยเหลือจากเราสักชุดหนึ่ง
ฮะ พัทยา
ที่ไหนอีก
ที่ไหนครับ ยะลา อ่ะข้อเลย
สิ่งสิ่งที่เราไม่ไม่ไม่ สิ่งที่ให้ครูเพิ่มเติมเอา เอาครูก็
ข้อดีข้อเสียข้อดี
คำว่าลูกเสือนะจริงๆแล้วคำลูกเสือนะ
ข้อดี
คือมีกฎข้อก็คือครูก็ไม่อยากจะถามนะแต่ว่าจำเป็นต้องถามจริงๆเพราะว่าอยากเป็นได้อยากเป็นต้องจริงๆมันไม่ใช่สาระเพราะว่าลูกเสือนะก็คือต้องมีความอดทนอดกลั้นใช่ไหมสู้ทุกอย่างเข้าใจไหม ก็คือการเป็นลูกเสือเนี่ยอนาคตข้างหน้าเราไม่สามารถบอกได้ว่าอาจจะเกิดสงครามโลกครั้งที่สามหรือว่าครั้งที่สี่แต่เมื่อมันเกิดมีปัญหาขึ้นมาในในในโลกของเราเนี่ยเราต้องดูแลตัวเองได้ นะครับ เวลาเกิดข้าศึกสงครามมาเราไม่ได้อยู่ในเมืองครับส่วนมากแล้วจะอยู่ตามป่าตามเขาไหมใช่ไหมอยู่ตามป่าตามเขานะ ซึ่งการเป็นนักสู้ส่วนมากอยู่ตามป่าตามเขาไม่มีครับนักสู้อยู่ในเมืองเพราะว่าก็สามารถโจมตีได้ดังนั้น ครูก็ต้องถามพวกเรานะซึ่ง ครูก็ต้องเปิดใจพวกเรานะแต่ว่าลูกเสือนะ คือต้องมีความอดทนอดกลั้นต้อง สู้ด้วยความยากลำบากทุกอย่างทุกอย่างอ่ะไม่เกี่ยวไม่ต้องไม่บนอ่ะไม่สนใจอ่ะกินข้าววันนี้ ครูเองเรื่องกินนี่ครูไม่ค่อยสนใจเลย ครูเพื่อนกินสองจานครูกินจานครูกินนิดเดียวก็ได้ไม่เป็นไรเพราะว่า เรามีวันข้างหน้าที่เราจะได้กินเยอะแยะอย่าไปอ่อนแอตรงนั้น ดังนั้นครูเปิดใจเลยว่า
ข้อเสนอแนะ
เราข้อเสนอแนะของเรามีอะไรบ้างนะให้ให้ให้ ให้การปรับปรุงพัฒนาในเรื่องของการเข้าเข้าค่ายลูกเสือเชิญเปิดใจกันเลยครับลูกเอาเชิญครับ
นอนไม่เร็วกว่านั้นนะยัง
นอนให้เร็วกว่านี้อ่า ถูกต้องต่อไปครับอะไรต่อ
มีอะไรบ้างครับเปิดใจได้เลยครับมีอะไรบ้าง
เห็นไหม
ฮะ สามัคคีกันมากกว่านี้ สามัคคีกันมากกว่านี้นะ
ฮะ
น้ำน้ำ
น้ำนะฮะ
น้ำอะไรก็อาบ
น้ำน้ำ
ไม่พอ
น้ำไม่พออาบ โอเคครับอะไรอีกครับอะไร
ฮะ
ถึงเวลาอาบน้อยกันน้อยอาบอาบน้อยร้านอาบอาบน้อย
อาบน้ำน้อยมีเวลาน้อย
อ๋ออาบน้ำน้อยไม่ใช่ปัญหาครับลูกเสือครูบอกแล้วว่าต้องมีความอดทนอดกลั้น
ตั้งเรือกันร้อนร้อน
ไอ้พูด
ร้อนอาจารย์ร้อนอาจารย์
อะไรนะอะไรร้อน
ร้อนอาจารย์นอน
ฮะ
เป็นร้อนอาจารย์
กลางวันเหรอ
นอนนอน
กลางวันเต็นท์ร้อน มีอะไรไหมฮะข้อเสนอแนะ มีไหม ฮะ ฮะเดี๋ยวตาบอกมาเลยไม่เป็นไร
เอาแต่นุกนุกนอนน่ะ ปลูกต้นไม้มากกว่านี้
ฮะ
ปลูกต้นไม้มากกว่านี้
เยี่ยม มีไหมมีอีกไหมมีไหม
แต่ก็พี่ปื้นนะเมื่อพี่วุฒิพงศ์นะ ซึ่งครูเองก็ได้รับรายงานมาว่าเนี่ย ขอเงินยายมาร้อยแต่ว่ามาไม่ถึงเข้าค่ายลูกเสือจริงบอกครับตอบเพื่อนๆหน่อยดิ มาว่าก่อนนี้มาก่อนนี้คุณมั่วมากเลย ฉะนั้นนะ พี่ปื้นเองนะซึ่งก็มาเข้าร่วมกิจกรรมลูกเสือกับเราวันนี้มีอะไรประทับใจเพื่อนๆแม้ว่ามาวันที่เท่าไหร่เพื่อนต้องมาแล้วใช่ไหมตอนตอนช่วงเช้าใช่ไหม แกมาช่วงไหนช่วงบ่าย ช่วงบ่ายนี่ช่วงเช้าเราไม่รู้ช่วงบ่ายเราประทับใจเพื่อนๆอะไรบ้างครับบอกครับ กินข้าวดิ อ่ากินข้าวดิมีอะไรครับกินข้าวดิเลยยินดีดีปึ๊ด
แต่ต้นอะไรได้
มีอะไรบ้างที่เราได้จากเพื่อนความรักความสามัคคีที่ได้จากเพื่อนมีอะไรบ้างครับ
เพื่อนน้องคนเดียว
ผมไม่มีด้วย
มีไงครับ
มีอะไรบ้างไหมที่ได้ความรู้สึกที่ดีจากเพื่อนในเพื่อนแบ่งอาหารให้เราไหมมีอะไรบ้างไหมที่ได้ความรู้สึกที่ดีจากเพื่อนในการเข้าค่ายลูกเสือ อ่านั่งดูดไปจากคนละครึ่งต้นไหมว่าไง ผมพูดให้ครูฟังดิ ได้อะไรจากเพื่อนบ้างได้อะไรจากเพื่อนจากความรู้สึกอย่างนี้อย่างคนครูเจอเข้าไปอีกบางคนกินข้าวจานเดียวเอ่อจานเดียวหรือว่ากินสามคนนะบางคนว่าจานเดียวสองคนตรงนี้ครูก็ได้ประทับใจเรื่องของความการมีน้ำใจนะการมีน้ำใจครูยอมรับเรามาช่วงบ่ายเราได้อะไรจากเพื่อนบ้างความประทับใจจากเพื่อนมีอะไรบ้าง
เกินละเกินเกิน
ความสามัคคีได้จากไหนบ้างครับ หุงข้าวได้จากหุงข้าวนะครับก็ ตรงนี้ถือว่าพี่ปื๊ดเพิ่งมานะแต่ว่าก็ประทับใจเพื่อนๆนะ